ทุ่งนา ตอนนี้เขากำลัง หว่านข้าว นกกระแตแต้แวดเต็มเลย
อืม
ยังไม่อยากให้นกบินอ่ะ
ดูแล้วยังไม่บินเขายังไม่บิน โอเคตบมือเลยดิตบมือเลยดิ
ดูเลยค่ะ ฝูงนกกระแตแต้แวด มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ว่ามันหายไปไหนนี่ ขาวเต็มทุ่งนาไปหมดเลย นี่ เขากำลังไถหว่านฝั่งนี้ก็มี บิน หากินปลาคุณสมบัติยืน
ไม่เติม
<laughs> เอายกมือสิ บรรยากาศดีงามพระราม พระรามสุพรรณ นู่นเลย ตรงนี้ก็มีตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นเต็มไปหมด ตรงนี้มีแต่ขี้นกเลยนะคันนาเพราะนกเยอะมากๆ อันนี้เขาไถเอาไว้ เขาหว่านข้าวหรือยังยังเนาะ
ขี้นกทั้งนั้นเลย
ใช่ นกมันก็เลยมากินปลา นี่เขาเตรียมทำนาปรังอีกแล้วนะทำนาอีกรอบ ที่นี่ทำนาปีละสามครั้งอะว่าไหมปีละสองครั้งมั้ง หรือสามครั้งก็ไม่รู้ มาทีไรเขาก็ ทำทำทั้งปีเลยค่ะ ไม่มีหยุด เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่มีปลาขอน นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยอยู่กันเงียบเลย
ไปยัง
ไปฝั่งนู้นกัน พ่อลองตบมือ ปรบมือปรบมือ เริ่มบินแล้ว เอายัง อุ้ยนั่น นู่น ไปนู่นละ ว้าว บินวน สวยจังเลย บินลงนู่นนู่นพ่อ แต่มันไกลนะภาพจะจับได้บ้างไม่รู้
เราเดินเข้าไปย่องๆไปนู่นเดี๋ยวไปตกนู่นอ่ะ
นี่บึงน้ำ
มีภาพไปก่อน
นู่นนู่นบินไปใกล้ๆบ้านเราทางนู้นละ
มาลงน้ำละแป๊บ
อ้าวหมุนเร็วหน่อยนะคะ จะไม่ทันนกว้าไปนู่นหมดละ เดี๋ยวเราจะตามไปตรงนู้น เราตามไปตบมืออีก
ฝูงใหญ่เลยฝูงใหญ่เลยไอ้ฝูงใหญ่
ไปบึงใหญ่ถ้าไปตรงนู้นเดี๋ยวเขาก็จะบินมาตรงนี้แหละ
ใช่รู้แล้วไปตกฝูงใหญ่มันจะขึ้นเลยไง
ค่อยๆไป เดี๋ยวพักก่อน ตอนนี้เรามาใกล้มากๆเลยค่ะ ขาวเต็มท้องนาไปหมด หลายร้อยตัวอยู่นะเนี่ย เราจะค่อยๆเดินเข้าไปนะ อุ้ยบรรยากาศดีมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ ทะเลสาบก็ว่าได้เนาะ
อืม
ดูมองบ้านเราไม่เห็นเลยต้นไม้บัง ลมดีดี ทุ่งดอกไม้ของเราฝั่งนู้น ใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วค่ะ สองตัวตรงนี้ใกล้เรามากเลย ไปใกล้เข้าไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นร่องรอยของ รองเท้านก รอยเท้านกเต็มไปหมดนะจะกินนู่นนู่น เอาเลยนะคะ ไปแล้วไม่ต้องตบมือว้าว เดี๋ยวไม่ทันตบมือว้าวบินล่อนแบบเหมือนนกนางนวลที่บางปูเลย ว้าบก็จะอยู่ตรงนั้นแหละพ่อ นี่นี่นี่บินมาตรงนี้ด้วยก็มีอุ้ยขนลุก ปีกข้างในเขาจะเป็นสีดำเนาะเวลาเขากางปีก สีสวยมากอ้าว โต๊ะบอกว่ามากวนใจฉันจังเลยโอ้ยสวย เราไปใกล้อีกหน่อยไหม
ได้ได้
วิเขาบินมาแล้วนี่ โอ้ย อุ้ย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  ว้าว
มาเป็นเพลงเลย
ว้า
ลงทับไปเลยอ่ะ
วนี่นี่ลงตรงนี้แล้ว
มาแล้วไอ้นี่ชุดนี้จะมีอยู่นู่น
อุ้ยยังบินต่อค่ะ ยังบินไปอยู่
นี่มานี่ละนี่นี่ตรงนี้แม่นี่ขึ้นตรงนี้ นี่นี่นี่
ไปไม่ทันแล้ว อยู่ตรงนี้เออลงหนองแล้วค่ะว้าวลงไหมลงไหม
นี่นี่ชุดใหญ่ดิโอ้แต่มองไม่เห็นหรอก
อุ้ยบินวนกลับมาแล้วว่ะนี่นี่อุ้ย
มันจะย้อนแสงไว้สวยตรงเมื่อกี้เนี่ย เห็นอยู่นู่นโอ้
นี่นี่ โอ้ยตรงนี้เล่นเวฟกันใหญ่เลยตรงหนองน้ำ นู่นว้าว อุ้ยโชว์หลายรอบมากค่ะ ตรงบ้านเราเลยนั่นน่ะว้าว ว้าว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 เวฟ ดูสิเล่นว่ายว่ายเป็นวงกลม โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยงามมากมากเลย
สวย ลงละลงละ
ลงยังยัง
ยังเขาเขาต้องมาลงพื้นต่ำนี่
ยังยังยัง
ลงเขาไม่ลงน้ำสูง
น้ำลึก ไม่ลงค่ะบินเล่นอยู่
มาละมาละ
กวนใจจังเลยเขาว่า
มาละเนี่ยมานี่ละ
อ้าวไปตรงนู้นละ ไปไหนแล้วก็ละหายฝั่งนี้ลงตรงนู้น นี่นี่มาหาพวกแล้วค่ะ มาหาพวกเขาละ เขาแบ่งไปนะครึ่งหนึ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ว้าว สุดยอด
อยู่นั่นไง
สุดยอดเลยลงไปสวน อุ้ยมะม่วงมะม่วงใครอะมะม่วงนาออนป่ะดกมากเลยต้นนั้นอะ ตรงนี้มีบัวแดงอยู่หนึ่งดอก คราวนี้เดินย้อนกลับไป กลับไปเราจะไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยค่ะ มัวมาถ่ายนกอยู่ย่า ย่ากินข้าวไปแล้วย่าบอก อุ้ยก็เจียวจ้าวกันใหญ่เลย เอาเลยพ่อ
เอาเลย
โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เขาบอกมาแกล้งฉันจังเลย นี่นกกระแตแต้แวดทั้งนั้นเลย ฝูงใหญ่มากๆเลย
ออกกำลังกาย
นะบินกลับมาแล้ว
นี
ว้า
่
ว
สองฝู แวบเหนือชุดนี้
ลง ลงไหมไม่ลงยังไม่ลงโชว์ก่อน
โอ้
โชว์เยอะๆไปฝั่งนู้นอีกละบอกไม่เหนื่อยก็ให้กูไป
เรียกน้ำเลยนะ
คนนี่แหละจะเหนื่อยนี่นี่นี่
ชุดนี้สวย
ฝั่งนี้มาเวฟ นี่มาเวฟตรงนี้ค่ะ
ดูชุดใหญ่เลยแหละ
บินออกกำลัง
ไม่ได้
ถึงนู้นอ้าว
ไปนู่นแล้วไปให้ไกลลิบเลย
ไปไกลแล้วคราวนี้รำคาญเรา กลับมาไหมมา
โอ้ขาวจั๊วะ นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เออ
วนกลับ ชุดนี้ไปละ โอ้ยขนลุกหลายๆหมู่หลายพวกมากๆมาล้อเล่นกับนกเนี่ยเป็นลมก่อนปะ ไม่ขึ้นละอ่ะขึ้น ขึ้นอยู่เออ เขาบอก เหนื่อยนะเว้ยนกบอก ยีลุงกับป้านี่อ้าวเออมาให้หายเหนื่อยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
อ่ะอยากเห็น อยากเห็นโชว์หน่อย บอกยีลุงกับป้าสองคนเนี่ยมาแกล้งฉันทำไมนกบอก
แอบไปนู่นละ
เออไปแอบตรงนู้นแล้วนู้นฝูงนึง
ชุดนี้ชุดนี้มานี่ชุดนี้มาบ่อใหญ่นี่มาบ่อใหญ่นี่ชอบเล่นบ่อใหญ่
เขาคงรำคาญเรา นี่มาตรงนี้ล่ะ
มาแล้วบ่อใหญ่ ลงบ่อใหญ่มาดู
ไปละไปละงั้นเรากลับบ้าน
มาแล้วมานี่นี่มาแล้วมาลงลงเว้นเว็บบ่อใหญ่
ไม่ลงแล้ว ไกลไปไกลนู่นละเขารำคาญเราละไป
เขาจะมาเล่นบ่อใหญ่
เดินกลับบ้าน